สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 25 มกราคม พระธรรมมัทธิวบทที่ 16 ตอนนี้พระเยซูได้เจอกับผู้นำศาสนาฟาริสี พวกซาดูสีมาขอหมายสำคัญต้องการจะทดสอบพระเยซู พี่น้องครับ คนจำนวนมากเช่นเดียวกับผู้นำชาวยิวเขาอยากจะเห็นการอัศจรรย์เพื่อจะได้เชื่อ แต่พระเยซูบอกอย่างชัดเจนว่าการอัศจรรย์นั้นไม่ได้ทำให้คนขี้ระแวงสงสัยนั้นมาเชื่อได้ พระองค์รักษาโรคมากมาย พระองค์ทำให้คนตายฟื้นขึ้นมา พระองค์เลี้ยงคนเป็นนับพันคน ถึงกระนั้นเขาก็ยังจะมาขอให้พระเยซูพิสูจน์อยู่อีก เราอะสงสัยในพระเยซูไหม แม้ว่าเราไม่เคยเห็นการอัศจรรย์ เราจะเชื่อในพระองค์ได้ไหม เราคาดหวังให้พระองค์พิสูจน์พระองค์เองแก่เราเป็นการส่วนตัวเสียก่อนถึงจะเชื่อหรือ พระเยซูบอกว่าผู้ที่ไม่เห็นแต่เชื่อก็มีความสุขในยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 29 เพราะฉะนั้นเรามีการอัศจรรย์มากมายได้บันทึกในพระคัมภีร์แล้ว และเราได้ยินคำพยานมากมายของพี่น้องที่เชื่อในคริสเตียน พี่น้องครับ เชื่อในพระองค์ไม่ต้องดูที่หมายสำคัญ เพราะพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าของผมและของคุณ นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ